สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 776 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 776 กันนะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บพระแท้เดิมมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นรายการที่ 4 วันนี้นะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ประดับด้วยเม็ดพลอยนะคะ องค์นี้ค่ะสายวังหน้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้นะคะไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ พี่อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์สวยมากๆเลยค่ะ ฐานกว้างประมาณ 3.5 นิ้วเลยนะคะ ต่อมาค่ะหรือจะเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 8 นะคะ เป็นแกะสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะพี่เนี่ยค่ะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ ตัวอ้าปากค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ หมายเลข8นะคะ ก็มี 2 ตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะรอยจานท่านเต็มเลยนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางนะคะ วันนี้อยู่รอรับชมไปพร้อมกันค่ะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ 14 15 นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมนะคะ 15 ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นเนื้อเมฆพัดทั้งคู่เลยนะคะพี่สนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้นะคะพี่ๆได้องค์ไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้รายการที่1นะคะ พี่ๆขอเปิดด้วยชุดนี้เลยนะคะ เป็นรวยมหาเศรษฐีค่ะ เมตตามหานิยมนะคะ ของหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ ในกล่องมีทั้งหมด2เหรียญค่ะเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆเป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทพี่ๆได้ไป2เหรียญเลยนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เนี่ยเหรียญงามมากๆเลยนะคะ จะเป็นหน้ากาก ทองนะคะ หน้ากากทองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากากเงินนะคะ ของหลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ หากสนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหน้านะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ หน้าตาเหรียญท่านคมนะคะ เสียนแหลมงดงามค่ะพี่ๆหน้าตาไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ ได้พร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ เป็นหมายเลขโค้ด361ค่ะ เลขโค้ด361นะคะ หลวงพ่อพระพุทธโสธรค่ะ เมตตามหานิยมนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะพี่ๆ องค์นี้ก็จะเป็นหน้ากากเงินค่ะ หลวงพ่อพระพุทธโสธรเช่นกันนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ สวยน่าเก็บมากๆเลยนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหมายเลขโค้ด 1158 ค่ะ 1158 นะคะ เมตตามหานิยมท่านใดสนใจหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ ได้รับไปพร้อมกล่อง 2 เหรียญเลยนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะพี่เป็นหมายเลขที่ 2 วันนี้นะคะ ท่านใดนะคะที่ยังสนใจนะคะ เป็นสร้อยหยกเขียวนะคะ พี่ๆสายวังหน้าสายพระกุวังหน้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระแม่เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ๆเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ องค์ลงรักปิดทององค์เต็มค่ะ เป็นหยกเขียวมรกตนะคะ ท่านใดสนใจปล่อยพร้อมเลยนะคะพี่ๆมีสร้อยด้วยนะคะ ท่านใดรับน้องปล่อยให้ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทปล่อยให้รอบสุดท้ายเฉพาะวันนี้ EP นี้เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นน้องขอเก็บไว้บูชาเองนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะนี่ค่ะงดงามค่ะเป็นหยกเขียวนะคะพี่ด้านหลังค่ะก็จะฝังด้วยนะคะ เป็นเม็ดพลอยค่ะ แล้วก็มีมณีแดงนะคะ เป็นองค์สมเด็จโตค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดรับเส้นนี้ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 3 ค่ะ รายการนี้เป็นหยกเขียวมณีหยกเขียวเช่นกันนะคะ เป็นสายวังหน้าสายพระกุวังหน้า องค์นี้นะคะเป็นกวนอูนะคะพี่เทพเจ้ากวนอูนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะท่านใดที่สนใจอยากเช่าบูชาเก็บไว้ศึกษาเก็บไว้สะสมนะคะพี่ๆเทพเจ้ากวนอู รายการนี้ปล่อยให้รอบสุดท้ายที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทพร้อมสร้อยไปเลยนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นฝังเม็ดพลอยมณีแดงนะคะ แล้วก็องค์หล่อโบราณของสมเด็จโตค่ะ ท่านใดรับนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเป็นสร้อยนะคะ เทพเจ้ากวนอูนะคะนี่ค่ะ เป็นสร้อยลูกประคำนะคะพี่สร้อยหยกเขียวนะคะพร้อมสร้อยเลยนะคะ 450 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 4 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นของหลวงพ่อทวดนะคะ ตัวตรงฐานนะคะจะอักขระไว้นะคะพี่ๆเนี่ยค่ะฝังด้วยนะคะเม็ดพลอยค่ะ เป็นสายวังหน้านะคะ เป็นองค์หล่อโบราณงดงามมากๆค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องวัดฐานให้ชมกันนะคะ ฐานกว้างประมาณ 3.5 นิ้วนะคะพี่ๆฐานกว้างนะคะ ประมาณ 3.5 นิ้วค่ะ สายวังหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นมณีเขียวนะคะนี่ค่ะ หน้าตาท่านชัดลายเส้นคมใบหูนะคะพี่ๆท่านใดสนใจวันนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะ 750 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจบูชานะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ 750 บาทเท่านั้นนะคะ สายวังหน้านะคะพี่นี่ค่ะ ฐานท่านเต็มมากๆเลยนะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆองค์นี้ก็จะเป็นพลอยแดงนะคะนี่ค่ะ มีคราบทองนะคะพลอยแดงพลอยเขียวนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หากันยากนะคะ พระกรุสายวังหน้าค่ะ วันนี้แบ่งปันให้ 750 บาทพร้อมส่งค่ะพี่ๆไม่เสียค่าส่งเพิ่มนะคะจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ องค์นี้หลวงพ่อทวดนะคะ 750 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่ 5 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นรวยสมใจนึกค่ะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หลายท่านก็เก็บเหรียญหลวงพ่อพัดกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ เพราะเชื่อว่าในอนาคตราคาเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ใครที่มีเก็บไว้ในมือตอนนี้นะคะ พี่โชคดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้รุ่นรวยสมใจนึกนะคะพี่สวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะนะคะพี่ๆดูหน้าเหรียญตาท่านชัดจมูกไม่บี้นะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะเหรียญนี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะคะ วัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะพี่ๆนี่ค่ะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ 596 ค่ะ หมายเลข 596 รวยสมใจนึกนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ พี่เรียนหลวงพ่อพัดนะคะ วันนี้แบ่งปันนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 6 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นรวยทรัพย์พยัคฆ์นะคะพี่หลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์เช่นกันค่ะนี่ค่ะรวยพยัคฆ์พี่ๆดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงยาเต็มเลยนะคะ หมายเลขโค้ด 902 หมายเลขโค้ด 902 เลขสวยด้วยนะคะพี่ทรัพย์พยัคฆ์นะคะเหรียญนี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ 400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะคะเหรียญนี้นะคะงามมากๆค่ะลงยาท่านเต็มเลยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อพัดนะคะ เก็บได้เก็บนะคะพี่ก่อนที่ราคาจะไปไกลกว่านี้นะคะ หลายท่านก็ตามเก็บกันแล้วนะคะพี่หน้าตาท่านชัดดวงตาจมูกนะคะพี่ๆดูค่ะ รุ่นสับพยัคฆ์เนื้อทองแดงนะคะ แล้วก็ลงยาเต็มเลยนะคะ เสือสองฝั่งเลยนะคะ พี่สวยมากๆค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ลายเส้นขอบตัดท่านชัดค่ะพี่ๆนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อพัดรายการนี้ท่านได้รับได้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ปล่อยให้นะคะพี่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นตัวแกะสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะ องค์นี้เครื่องรางนะคะ วัตถุมงคลค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะนี่ค่ะพี่ๆดูใต้ฐานตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยจานยันอักขระท่านชัดแกะสลักเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่ๆนี่ค่ะตัวอาปากนะคะ รอยจานท่านเต็มค่ะ สายเครื่องรางท่านใดรับวันนี้น้องปล่อยพิเศษให้เลย 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 8 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเขี้ยวเช่นกันนะคะพี่ๆแกะสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะมีเขี้ยวเสือเครื่องรางมงคล2ตัวนะคะพี่ซ้อนกันนะคะด้านบนค่ะ นี่ค่ะเป็นเขี้ยวตัวอ้าปากนะคะเป็นเขาควายเผือกนะคะพี่ๆเนื้อเขาควายเผือกนะคะเสือสองตัวซ้อนกันนะคะท่านใดรับน้องปล่อยให้400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะเป็นพระเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะพี่ๆได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ดูกรอบเลี่ยมค่ะพร้อมหูห่วงเลยนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมนะคะองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆดูเนื้อพระสมเด็จค่ะ เนื้อผงนะคะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดน้องปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรมีค่ะราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ500บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองภูเก็ตนะคะพี่เหรียญพ่อแช่มเนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมเช่นกันค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะ ยันอักขระท่านชัดหลวงพ่อแช่มนะคะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะน้องปล่อยให้ที่500บาทค่ะ500บาทนะคะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่เนื้อทองแดงค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมหูห่วงเลยนะคะต่อมาเป็นหมายเลขที่11ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะพี่ๆหลวงปู่แสนหมายเลขโค้ด1543 1543หลวงปู่แสนนะคะ สวยมากๆค่ะพี่ๆดูนะคะนานๆถึงจะมีหลวงปู่แสนนะคะรูปประคำท่านชัดตัวหนังสืออักขระท่านชัดเป็นเหรียญกลมพร้อมเลี่ยมเลยนะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะรวยแสนรวยทองนะคะแสนมั่งมีค่ะ วัดบ้านหนองจิกนะคะตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆหลวงปู่แสนรายการนี้เหรียญนี้ท่านใดรับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆ500บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเที่ยงนะคะบ้านมีดีนะคะครบรอบ108ปีนะคะ หลวงพ่อเที่ยงรายการนี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้ที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทนะคะหลวงพ่อเที่ยงนะคะ หากท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะหน้าตาเหรียญนะคะ พ่อเที่ยงค่ะ หากสนใจจริงๆแบ่งปันลดได้นะคะพี่ๆหลวงพ่อเที่ยงนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนย้อนยุคนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะ ท่านใดรับนะคะได้ไป2เหรียญแบบนี้ค่ะ น้องปล่อยให้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะหากพี่ๆท่านใดสนใจจริงๆนะคะ แบ่งปันลดได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ และท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ค่ะ2เหรียญนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญพุทธคุณซ้อนท่านใดรับนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์เสียนแหลมนะคะ ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเป็นเนื้อเมฆพัดเสียนแหลมนะคะ พิมพ์เสียนแหลมเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมหากันยากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะพี่รายการนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ พระปิดตาพิมพ์เสียนแหลม ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่15ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลังยันยุ่งนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดเช่นกันค่ะองค์นี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะคะ รายการนี้น้องปล่อยให้400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆมาดูใต้ฐานกันนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ หลังยันยุ่งนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่16ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังค่ะพี่ๆเป็นเหรียญฉลุนะคะ เหรียญลายฉลุนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆหากันยากนะคะเหรียญลายฉลุพร้อมเลี่ยมค่ะ วันนี้น้องปล่อยให้ที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะเหรียญลายฉลุด้านหลังก็จะเป็นหลังยันสีนะคะพี่ๆเหรียญลายฉลุหลวงปู่เอี่ยมต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะ ภูริทัตโตนะคะ เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ ครบรอบ100 ปีเหรียญพระอาจารย์มั่นรายการนี้พร้อมเลี่ยมวันนี้น้องปล่อยให้450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระอาจารย์มั่นภริพัตโตนะคะพี่450 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 18 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่เป็นนาฬิกานะคะ เป็นเครื่องรางนะคะ ของเก่าเก็บสะสมท่านใดสนใจนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นมณีเขียวนะคะ น้องปล่อยให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเป็นนาฬิกาเป็นเครื่องรางนะคะ วัตถุมงคลท่านใดสนใจนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นทองเหลืองนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นมณีแดงนะคะ เวลาพี่ๆเปิดนะคะ ให้กดด้านบนตรงนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะเปิดนะคะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ พี่ๆดึงสลักสีขาวตรงนี้ออกนะคะ ก็สามารถตั้งเวลาได้ค่ะ ท่านใดรับนะคะ น้องปล่อยให้ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่เครื่องรางนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นมณีเขียวนะคะ เวลาเปิดให้กดด้านบนนะคะ ตั้งเวลาก็ดึงสลักสีขาวตรงนี้ออกนะคะพี่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 19 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่เป็นพระเครื่องทรงยศเต็มนะคะ องค์นี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นพระรัตนะหรือเปล่านะคะ ทรงเครื่ององค์เต็มค่ะ แล้วก็มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ ท่านใดสนใจปล่อยให้ที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะฐานนะคะผงมหาอุดนะคะพี่ฐานเต็มเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองค่ะ เป็นพระกุรัตนะนะคะ ทรงเครื่องยศองค์เต็มเลยท่านใดรับ 400 บาทค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 20 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะ เหรียญเนื้ออัลปาก้าค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ จะได้รับเหรียญพร้อมห่วงๆเลยนะคะพี่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระรอดนะคะพี่กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ พระกรุสายล้านนาค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ท่านได้รับ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ เป็นพระรอดนะคะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 22 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆเหรียญกลมท่านนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ท่านได้รับ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 23 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระ มเหสวนนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าหัวกลับนะคะ เนื้อสำริดสนิมแดงค่ะ ท่านใดรับนะคะน้องปล่อยให้ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระมเหสวนนะคะ เนื้อสำริดสนิมแดงนะคะพี่พิมพ์สองหน้าหัวกลับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆเป็นเหรียญท่านนะคะ ลงยาสีน้ำเงินค่ะ ท่านใดรับน้องปล่อยให้ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ องค์งามงดงามมากๆค่ะพี่ วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราปี 09 นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยมีดหมอเล่มนี้ค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ มีคาดด้วยแหนเงินนะคะ ตรงนี้จะคาดด้วยแหนเงินนะคะพี่ๆใบปอกมีดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขี้ยวหรือเปล่านะคะ งามมากๆค่ะ นี่ค่ะท่านใดสนใจนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เล่มนี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ พี่จานเต็มเลยนะคะ จานยาน ใบมีดเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยแห่งชัยนาทนะคะ ท่านใดรับเล่มนี้นะคะ แบ่งปันให้ที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ น้องลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ